ล่าสุดเนาะทางการลาวออกมาเคลื่อนไหวแถลงการณ์ต่อกับสภาพการที่เกิดขึ้น อยู่ระหว่างชายแดนประเทศไทยแล้วก็ประเทศกัมพูเชียหรือว่ากัมพูชานั่นเอง โดยที่ผ่านมาคือเรารู้กันดีเนาะข่าวข่าวระหว่างข้อขัดแย้งกันประเทศไทยแล้วก็กัมพูเชียก็ถือว่าเป็นหนึ่งในข่าวที่เราได้ยินมาโดนนาน แล้วก็เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อมาอยู่พอสมควร จนในล่าสุดก็ได้มีการเกิดเหตุการณ์เนาะการปะทะกันขึ้นอยู่ในเขตชายแดนกัน เป็นเหตุการณ์ปะทะที่ยิ่งใหญ่ อยู่พอสมควรเลยเนาะแล้วก็ได้มีการส่งผลเฮ็ดให้ ได้มีผู้ อ่าเสียชีวิตแล้วก็ได้เฮ็ดให้บ้านเรือนราษฎรเนาะได้มีการรับความเสียหาย คือคุณเองอยู่ที่ฝั่งลาวก็ได้ติดตามรับชมข่าวเนาะเพราะว่า ได้เบิ่งแล้วก็บางทีก็เป็น เหตุการณ์ที่มันรู้สึกสะเทือนใจแล้วก็สะเทือนคนอยู่พอสมควร อ่าคือเราได้เห็นกันแล้วเนาะว่า บางเหตุการณ์นี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เฮ็ดให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ผู้ที่เขาเจ้าบ่ได้รับรู้ อ่าเรื่องราวอิหยังเนาะก็ต้องได้มาสูญเสียเลือดเนื้อเนาะหรือว่าได้มาสูญเสีย ชีวิตเนาะบางคนก็สูญเสียผู้อันเป็นที่รักโดยที่บ่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็โดยเฉพาะก็แม่นบรรดาพ่อแม่ประชาชนอยู่ในเขตชายแดน ระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศ กัมพูเชียหรือว่ากัมพูชานี้เนาะตามที่รู้กันมาก็จะเป็นในเขตแถวจังหวัดสุรินทร์ซึ่งว่าเป็นอยู่ในเขตที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วก็ได้รับความเสียหายหลายที่สุดทางนั้นก็ได้จะได้เห็นก็จะมีทางผู้บริสุทธิ์ ได้เสียชีวิตเนาะ นั่นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ว่าได้เบิ่งแล้วเนาะคุณเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจ มายังครอบครัวผู้ที่สูญเสีย ในการเหตุการณ์ในครั้งนี้นั่นเองนะบ่ว่าจะเป็นเสียทางทรัพย์สินหรือว่าเสียอันผู้เป็นที่รักเนาะคนเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจในฐานะที่ว่า เป็นคนลาวคนหนึ่งเนาะที่ว่าได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศไทย แต่ก็ล่าสุดเนาะอยู่ที่ทางการลาวก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็ได้มีการออกมาแถลงการณ์ ต่อกับเหตุการณ์นี้แล้วเนาะท่านผู้ชมซึ่งว่าในล่าสุดก็คือทางการลาวเนาะได้มีการแถลงการณ์เนาะของโฆษกกระทรวง การต่างประเทศเนาะของสปปลาวต่อกับสภาพการที่เกิดขึ้น อยู่บริเวณชายแดนประเทศไทยแล้วก็ประเทศกัมพูเชีย โดยว่าสปปลาวเนาะซึ่งว่าในฐานะที่ว่าเป็นประเทศ บ้านกลางเฮือนเคียงเนาะที่มีเส้นชายแดนติดจอดกัน และก็มีสายพัวพันที่ดีต่อกับประเทศไทยแล้วก็ประเทศกัมพูเชีย ก็ขอแสดงความเป็นห่วงอย่างยิ่งเนาะต่อกับสภาพการที่เกิดขึ้นตามบริเวณชายแดน กัมพูเชียแล้วก็ประเทศไทย โดยมีการข้อเสนอเนาะให้กับทั้งสองฝ่ายให้ใช้ความพยายามเต็มที่ ในการอดกลั้นแล้วก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นโดยสันติวิธีนั่นเองเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเนื้อใน ที่ว่าทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสปปลาวที่ได้มีการแถลงการณ์ต่อกับสภาพการนี้เกิดขึ้น อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ในในวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันยี่สิบห้าหรือว่า ยี่สิบสี่นะครับกรกฎาคมสองพันยี่สิบห้าที่ผ่านมานะครับผม นี่ก็เป็นการแถลงการณ์จากทางรัฐบาลลาวนะครับที่ได้มีการแสดงเจตจำนงนะครับต่อกับสภาพที่เกิดขึ้นอยู่ที่ระหว่างชายแดนประเทศไทยแล้วก็กัมพูชานะครับผมก็โดยฝ่ายทางสปป.ลาวนะครับพวกผมก็ ความจริงก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับในเหตุการณ์ที่มันร้ายแรงนะครับขนาดนี้เพราะว่าเมื่อมีเหตุการณ์ที่ร้ายแรงขนาดนี้แล้วก็แน่นอนครับสิ่งที่ตามมาก็คือความเสียหายนะครับไม่มากก็น้อยนะครับพูดถึงการฆ่าชีวิต ของผู้ที่บริสุทธิ์นะครับต่างๆไปนะครับ แล้วก็คือเราจะเห็นนะครับส่วนตัวผมก็รู้สึกแบบสงสารนะครับสงสารเด็กๆสงสาร คนเฒ่าคนแก่นะครับผู้คนที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นนะครับคือเราจะเห็นนะครับหลายๆคลิปที่เด็กๆนั่งเรียนอยู่นะครับนั่งเรียนหนังสืออยู่ก็ต้องเรียนไประแวงไปนะครับคนที่เป็นครูอาจารย์ก็ต้อง ได้ คอยปกป้องนะครับดูแลคุ้มครองเด็กๆนะครับการถึงรวมถึงการเอาชีวิตรอดนะครับเหตุการณ์เพราะว่าไม่รู้ว่า ลูกศรหรือว่ากระสุนต่างๆมันจะมาตอนไหนนะครับผมรวมถึงผู้ป่วยต่างๆนะครับที่อยู่ใน บริเวณนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลต่างๆที่อยู่ใกล้เคียง กับเหตุการณ์ชายแดนนั้นก็ ทำให้ทั้งแพทย์พยาบาลนะครับผู้ป่วยก็ต้อง ได้อยู่หรือว่าต้องพยายามลี้ภัยนะครับเพื่อให้ตนเองนะครับปลอดภัย ในกับสถานการณ์ดังกล่าวนี้นะครับผม ก็เห็นนะครับหลายคลิปต่อหลายคลิปนะครับที่ผมได้เห็นก็ได้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นทั้ง ทหารไทยนะครับก็เต็มที่นะครับในการปกป้องประชาธิปไตย ผืนแผ่นดินของประเทศไทยนะครับแล้วก็เห็นถึงพี่น้องชาวไทยนะครับได้ได้ร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้าน ด้านอาหารนะครับหรือว่าด้าน ด้านเครื่องอุปโภคต่างๆนะครับให้เต็มที่ให้กับผู้ที่อยู่แนวหน้านะครับผม บางคลิปเนี่ยผมก็จะเห็นทหารบางท่านก็ อยู่แนวหน้านะครับผมก็มีการพูดคุยถึงคนที่อยู่ ด้านหลังแนวหลังอย่างนี้นะครับผมก็มันเป็นภาพที่ ที่หากว่าใครที่มีเป็นทหารนะฮะเป็นทหารที่ไปอยู่ชายแดนด้านหน้าก็ต้อง ก็อาจจะ พูดยังไงเดี๋ยวผมก็พูดไม่ออกนะเพราะสถานการณ์มันบีบบังคับหรือว่ามันเป็นสถานการณ์ที่บีบหัวใจ นะครับสเหลือเกินนะครับสำหรับคนที่อยู่แนวหลังยังไงผมก็ ก็ส่งกำลังใจนะครับ ส่งกำลังใจหมายถึงว่าให้กับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับขอให้ ยุตินะครับลงไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ขอให้ ผ่านไป โดยที่ไม่ร้ายแรงไปกว่านี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมคิดว่าสถานการณ์ที่ประเทศไทย กับกัมพูชาก็ อาจจะค่อยๆนะครับคลี่คลายลง หวังว่าอย่างนั้นนะครับเพื่อไม่เกิดให้ความ เสียหายไปมากกว่านี้อย่างที่ผมได้บอกนะครับที่สุดก็คือสงสารนะครับสงสาร เด็กๆสงสารคนเฒ่าคนแก่นะครับสงสาร ประชาชนนะครับที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ต้องอพยพ ออกจากบ้านของตัวเองนะครับ เพื่อไปลี้ภัยครับ แต่ว่ามันก็นั่นแหละครับ เป็นเหตุการณ์ที่ เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดคาดฝันแล้วเนาะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงนะครับ ที่ผ่านมาผมเองก็ที่ฝั่งลาวก็ได้ดูข่าว ก็มาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่บางทีก็ไม่อยากจะนำเสนอนะครับผม เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เซนซิทีฟมากนะครับ อย่างผมเสนอไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะโดนคอมเมนต์ <laughs> มาอีกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นบางคนก็อาจจะเป็นบางคนก็ไม่อยากให้มายุ่งเกี่ยวนะครับ ต่อกับเรื่องของการเมืองของประเทศไทยแล้วก็กัมพูชา แต่ในเจตนาของผมก็คือแค่ต้องการอยากจะให้ทุกๆท่าน หรือว่าเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ทั้งสองประเทศก็คือไม่อยากให้มันเกิดเรื่องราวที่ร้ายแรงไปกว่านี้นะครับผมก็อยากให้หาทางออก อยากให้ยุตินะครับ ยุติสงครามนะครับผมหาทางออกที่มันที่ดีกว่านี้นะฮะ ก็เพื่อเพื่อทั้งสองแผ่นดินนั่นแหละนะสองแผ่นดินที่ไม่ได้จะไม่ได้สูญเสียกันไปไปมากกว่านี้นะครับผมยังไงก็ผมเองก็ขอให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปด้วยเร็วนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทุกๆท่านทุกภาคส่วนนะครับ ที่เต็มที่นะครับในเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผมแต่สำหรับส่วนตัวผมเองนะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อกับผู้ที่สูญเสียญาติพี่น้องคนอันเป็นที่รักนะครับผมในเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ